วันนี้นอยเราเข้า2รอบเลยแต่ว่า ผมไม่ได้ลงให้ อยากสั่งทูบทางอยากสั่งทูบสั่งทางไหนทางนี้แหละพี่พิมพ์รหัสเลยทอทง7ฟังนะวันนี้ใครจะเอาทูบทอทง7นี่ตามนี้เลยนะพิมพ์รหัสทอทงเลข7นะครับ วันนี้พิเศษสุดเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเตรียมของ พอปิดพัดลมก็ห้อนนี่นะ วันนี้มันจะมาแบบไหนมันจะมายังไง ตอนนี้ 6:35 แล้วไวมากเลย แต่ละวัน แป๊บนึงนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วฝากแชร์ก่อนพี่ เรียกแขกก่อน300คนดูแล้วแป๊บหนึ่ง วันนี้พิเศษสุดบอกเลย จะสิ้นปีแล้วครับ อันเนี้ย400คนดูแล้วพี่สวัสดีนะวันสวัสดีกับวันจันทร์จันทร์ที่ดีคือจันทร์ที่รับทรัพย์ นอยเราเข้าไป2รอบแล้วนะ วันนี้นอยเข้า2รอบแล้ว จะไปนั่งบนนี้ดีกว่า มัน นั่งอันนั้นแล้วปวดหลัง อ่ะพี่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วย น่าจะเห็นคอมเมนต์อยู่ใครจะเอาทูบพี่ก็พิมพ์ทอทงเลข7เลยนะครับ199 บาทส่งฟรีไม่เก็บปลายทางนะแต่ว่า ผมส่งฟรีพี่ เดี๋ยวรอคนก่อนนะใครจะเอาทูบพี่พิมพ์ทอทงเลข7เลยนะครับพี่ฟังนะวันนี้ใคร F ยอด399 บาทนะครับ ไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วนะครบ399พี่จะได้เข้าบ้าน ปกติพี่จะ F ของ499 459พี่จะได้เข้าบ้านวันนี้พี่ F อะไรก็ได้ให้ครบ398 399แล้ววันนี้พิเศษสุด ตามคำเรียกร้องพี่ เสื้อ ใคร F เสื้อวันนี้นะได้เข้าบ้านได้เข้ากลุ่มด้วยเป็นเสื้อที่ผมใส่เลย นะครับหลายคนบอกว่าอยากได้วันนี้ ผมจะมาเปิดให้พี่ละเพราะว่า เวลาผมไลฟ์ผมก็ลืมทุกรอบเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะ ขอโยนลิงก์เข้าบ้านก่อนแป๊บนึง มันออกมา2รอบแล้ววันนี้06วันนี้ผมให้6 399 บาทนะพี่โคตรคุ้มอ่ะได้เสื้อ1ตัวได้เข้าบ้านแล้วส่งฟรี ผมไม่ทำผมจะทำตามออเดอร์นะเสื้อ พี่ FC สั่งผมไปหลายตัวแล้วบางคนใส่เป็นทีมเลยอย่าง FC พี่เจี๊ยบเนี่ยที่อยู่สมุทรปราการเนี่ยใส่เป็นทีมเลยใส่เสื้อตัวนี้แหละ เวลามาไหว้ปู่นะก็ใส่มาเป็นทีมเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังแป๊บนึงนะขอเอาลิงก์เข้าบ้านก่อนแป๊บนึง เสียงพัดลมมันดังไหมพี่ ผมเป็นคนบ่มักเปิดแอร์แล้วมันเย็น อ่ะ600คนดูพี่กดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วยขอคนละ1แชร์ วันนี้ก็ต้องฟังอีกแหละ อ่ะพี่ฟังดีนะวันนี้ใคร F ยอด399 บาทไม่ว่าพี่จะสั่งธูปพี่จะสั่งน้ำหอมหรือว่าพี่จะเอาเสื้อแค่ตัวเดียว พี่จะได้เข้าบ้านพี่ไม่ต้องมาเสีย599ไม่ต้องมาเสีย499ไม่ต้องเสีย459ปกติพี่จะเสีย459พี่จะได้เข้าบ้านวันนี้พี่จะได้เสื้อ1ตัว ให้พี่พิมพ์รหัสไว้แล้วค่อยไปบอกไซส์ ในช่องแชทมันจะได้ไม่เสียเวลา ผมบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้สวยมากๆนี่คือด้านหน้านะครับเบอร์ที่ผมถืออยู่นี่คือเป็นเบอร์ L นะครับนี่ เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่ครับ มันจะเป็น ไซส์ L พี่ตัวนี้จะเป็นไซส์ L วันนี้ใครจะเอาเสื้อนะผมทำตามออเดอร์นะครับ สำหรับคนที่อยากได้คนที่อยากใส่ ข้างหน้าจะเขียนว่าเฮาฮักไม้เอกนาคา89นะครับแล้วก็จะมีองค์ปู่นาฬิองค์ปู่พญานิลการ ด้านหลังจะเขียนว่าไม้เอกลูกปู่นิลการ89ใส่ไปไหนก็เท่บอกเลย ใส่ไปไหนคนก็จำได้แน่นอนสวยครับผ้าดีครับเป็นผ้าไมโครพี่ ไม่ร้อนครับพี่ก็เห็นผมใส่ประจำ วันนี้ผมมาให้พี่ดูแล้วนี่เสื้อเฮาฮักไม้เอกนาคา89 แล้วพี่จะได้เข้าบ้านด้วย399 บาทพี่ส่งฟรี สิ้นปีแล้วจะสิ้นปีแล้วเหลือไม่กี่วันแล้ว แถมธูปให้อีกครับ10แท่ง ใครกล้าให้ แถมธูปให้10แท่งให้เสื้อ1ตัว399 บาทแต่ทำตามออเดอร์ ถ้าพี่จะเอาเสื้อนะ เพราะว่าถ้าพี่สั่งมาน่ะพี่ทัน ใส่ปีใหม่แน่นอนเพราะว่า ถ้าทำเยอะเขารัดคิวได้รอบที่แล้วผมไปทำงานกฐินน่ะ50ตัวประมาณ7วันเสร็จ เดี๋ยวเขียนรหัสให้ ตอนนี้ 6:42 น.พี่800คนดูเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครจะเอานะเดี๋ยวผมบอกรหัสพี่พิมพ์แค่รหัสพอแล้วพี่ค่อยไปบอกว่าพี่จะเอาไซส์ไหนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ไซส์ให้ ได้เสื้อ1ตัวนะพี่ ได้ธูปอีก10แท่งส่งฟรีแล้วก็ได้เข้าบ้าน พี่ถ้าพี่มีงบพี่คิดว่าพี่อยากได้พี่เอาเลย ปกติ459นะพี่จะได้เข้าบ้านวันนี้399 บาทถือว่าส่งท้ายปีแล้วนะครับ ขอบคุณที่อยู่กันมานะ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังเมตตากัน ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคจะมีมารมา ก็กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับ รหัสพี่399 บาทนะ แล้วแต่พี่จะเอาเท่าไหร่เลยนะครับ พี่จะเอาไปให้แฟนพี่จะเอาไป2ตัวก็ วันนี้300พี่สั่งเสื้อหรือพี่เอฟอะไรก็ได้399 บาทพี่จะได้เข้าบ้าน พี่จะได้เข้ากลุ่ม อ่ะเอาเสื้อไปครับรหัสนี้ อ่ะพี่ใครจะเอาเสื้อนะ พี่พิมพ์แค่รหัสพอแล้วพี่ค่อยไปแจ้งว่าพี่จะเอาไซส์ไหน มี M มีเบอร์ M L XL XXL เบอร์ใหญ่ก็มี นะครับรหัสสอเสือ89ถ้าพี่จะเอาเสื้อนะรหัสสอเสือ89ผมใส่เบอร์ XL พี่ ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นเบอร์ XL เดี๋ยวผมจะยืนให้ดู เพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ผมเป็นคนตัวสูง <laughs> นี่ผมก็ใส่นี่ผมใส่ประมาณนี้ อันเนี้ยผมเบอร์ XL แต่ ขายเสื้อแล้ววันนี้นะ <laughs> ขายเสื้อก็เรียกแขกก่อนอ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์ L พี่ที่ผมถืออยู่เนี่ยสีนี้สวยสุด มันจะมีสองสีที่ผมใส่พี่เห็นน่ะแต่สีนี้สวย เฮาฮักนาคาเมก89พี่เหมาะสำหรับคนที่จะเอานะผมไม่ได้บังคับให้พี่ซื้อทุกคนนะใครอยากได้พี่ก็เอาไปเลย พอเวลาพี่ใส่พี่ เขาจะได้นี่แฟนคลับไม้เอกแฟนตัวยงนะครับ399 บาทพี่แล้วพี่จะได้เข้าบ้านด้วยนะ แล้วพี่จะได้ธูป10แท่งอีกผมจะแถมให้พี่เลยจุกจุก ปกติพี่เข้าบ้านนะพี่จะต้อง F 459 บาท พี่หักลบเอาเอง459ลบ399ได้เสื้อ1ตัวได้ธูป10แท่งส่งฟรีแล้วได้เข้าบ้านด้วยพี่ว่าคุ้มไหม ผมอยู่ในวงการนี้มาครับผมรู้อะไรเป็นอะไรแต่ว่า ดูเอาเองครับใครเป็นแบบไหนยังไง อยากให้ทำอยากให้เขารักศรัทธานะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นอ่ะพี่ดูนะนี่ ก่อนจะปล่อยนะขนมไทยให้แล้วไม่ต้องลีลาไม่ต้อง อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้บังคับพวกพี่นะขนมไทยนะครับรอบนี้ฟันเลข6ตามนี้เลยนะ62 63 69 68 24 60 46เม็ดเดียวให้906มักแหง6560แคปไปเลยไม่ต้องลีลานะครับพี่ให้แล้วให้ด้วยใจชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านขอถามหน่อยพี่ ขนมไทยรอบขนมไทยออกแค่อีกรอบเดียวใช่ไหมปีเนี้ย ถามผู้รู้ขนมไทยเนี่ยออกแค่16 ธันวาแล้วก็ไปออกวันที่ไปออกปีหน้าปี 68เลยใช่ไหม เพราะว่า บางปีน่ะออกสามรอบไง บอกผมหน่อยละกันใครรู้อ่ะ ถ้าเกิดว่า เป็นรอบสุดท้ายก็ขอให้ส่งท้ายปีขอให้ออกแบบสุขสมหวังขอให้ได้รับโชครับทรัพย์ ถ้ามันส่งท้ายปีนะขนมไทยนะชอบมี4มี5ผมจำได้แม่นเลยไอ้เลขลาวๆนี่แหละไอ้เลข145นี่แหละให้ระวังไว้เถอะหวยไทยเนี่ยอาจจะออกตัวเดิม เพราะผมเห็นมันออกบ่อยมากเลยช่วงสิ้นปีเนี่ยไอ้เลข145 451 541ให้พี่ระวังไว้เถอะ <laughs> ปล่อยแล้วเด้อย่าหาว่าปล่อยเด้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ใช่ครับผมสวัสดีครับ